สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็มาเจอกับน้องไก่ผมเช่นเคย จากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราลงไปสีแฟนซีแล้วก็เป็นสีอานม้านะครับ มีคนชอบมากเลยนะครับ ก็เลยมาถามเพิ่มเติมว่าพี่ทอมแทม อานม้าคู่นี้แบ่งไหมแบ่งได้ครับ แต่บางท่านก็คิดว่าอาจจะราคาสูงเกินไปนะครับ อยากขยับราคาลงมานิดนึงได้ไหม ราคาขยับลงได้ครับ ถ้าจะราคา safe นี่เลยครับชุดนี้ก็น่าเล่นนะครับใกล้เคียงมาเลยกับอานม้าเลยนะครับ นี่เลยครับ ชุดนี้ผู้หนึ่งเมียสามก็น่าสนใจนะ นี่ครับมาแล้วอย่างอย่างตัวนี้สวยเลยทีเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงแป๊บนึงก็ขายแล้วผู้หนึ่งเมียสามชุดนี้น่าเล่นครับไก่พวกนี้ราคาย่อมเยาเลยครับคัดพิเศษให้เลยครับราอ่าราคาพิเศษนะครับ แต่เกรดไก่ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปพัฒนาต่อได้เหมือนกัน อันนี้เป็นกลุ่มแฟนซีเนาะ ออกตัวลายๆน่ารักน่ารัก ถัวเฉลี่ยได้นะครับเหมาหมดเลยก็ได้นะหรือชอบตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่ารักชุดนี้นะครับ ผู้หนึ่งเมียสามนะครับ ชุดต่อมานะครับ ชุดนี้เป็นผู้หนึ่งเมียสามเหมือนกันครับ ชุดนี้ก็น่ารักตัวผู้เป็นสีเทานะครับ เมียสีเทาแล้วก็ตัวเมียเป็นสร้อยสุวรรณ นะครับ โอ้ชุดนี้ก็น่าเก็บสะสมนะ ชุดนี้ใครเอาขนใจเขาชอบสีเทา ชุดนี้มีห้าตัว ตัวผู้สองตัวเมียสามนะครับเป็นเทา นี่เลยครับ นวลนวลน่ารักน่ารัก <coughs> ชุดนี้ก็น่าเล่นนะ ชุดต่อมา เป็นดอกหมากนะครับ ผู้หนึ่ง เมียหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเทาอีกชุดนี้ก็สี่ตัวครับ เป็นคู่ดอกหมากคู่หนึ่งแล้วก็เป็นคู่คู่เทาอีกคู่หนึ่งนะครับ ชุดสุดท้ายเป็นขาวหางดำ เป็นขาวนะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวเมียให้นะ แต่ก็เป็นเซตเดียวกันนะครับ สีสันสดใส ลองดูนะครับเผื่อชอบ ในไก่ในชุดนี้นะครับ มีทั้งหมดประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัวมั้งนะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ ถัวเฉลี่ยได้นะใครจะเหมายกคอกก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวทำทำคิดราคาพิเศษให้เลยครับ สนใจคู่ไหนสอบถามได้นะครับ หรือจะเอากรงไหนสลับกรงไหน อันนี้ผมว่าเหมาะกับการเลี้ยง สวยงามเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินนะครับสำหรับมือใหม่ก็น่าสนใจนะ คือเราลองหัดเล่นลองเลี้ยงแบบนี้ก่อน คือราคาก็จะย่อมเยาแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ สามารถพัฒนาลูกให้ได้สวยๆได้นะครับ คือเราเพิ่งเลี้ยงใหม่ ผมว่าอย่าเพิ่งเอาตัวราคาแรงเลยดีกว่า ถ้าแรงเกินไปเดี๋ยวมันตายแล้วก็จะ อาจจะเกิดการเสียใจและเกิดจากการท้อในการเลี้ยง เพราะว่าไก่แจ้นี้นะครับ มันเลี้ยงง่าย เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันตายง่าย มันเลี้ยงยากอยู่นะนะครับ เพราะว่าต้องให้ความสนใจ เอาใจใส่ดูแลมันนิดนึงนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็เอาไปเลี้ยงต่อพัฒนาได้ ปล่อยบ้านปล่อยสวน เลี้ยงเพื่อความสวยงามเพลิดเพลินนะครับ เลี้ยงสวยๆนะครับ ให้ได้ออกมาสวยๆนะครับ แล้วก็เราเอามาประกวดด้วยกัน อ่า สวยๆนี่ครับ คือมันจะไม่สวยทุกตัวหรอกครับ ลูกมันอีเนี่ยสวยๆใช่ไหมลูกอาจจะขี้เหร่ก็ได้นะครับ ตรงข้ามกันถ้าพวกนี้ไปทำอาจจะลูกออกมาสวยๆแบบนางนี้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ ไก่แจ้มีทั้งขาสั้นขายาวในข้อเดียวกันนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะข้อขาสั้นทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ อะไรล่ะพื้นฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่นะครับ มาเลี้ยงไก่และพัฒนาไก่ไปด้วยกันดีกว่าครับ สนใจไก่แจ้ก็ไก่แจ้ทอมแทมเช่นเคยครับ ไก่อยู่จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง โทรศัพท์มาคุยกันได้นะครับ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะครับ ทาง T Tom Tam นะครับ T W E T O M T M T W E T O M T M T Tom Tam ครับ กับบรรยากาศยามเช้าก็จะมีเสียงเป็ดเสียงห่านเสียงไก่ของผมอย่างนี้แหละครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมขอบคุณและสวัสดีครับ